ผมว่ารูปลักษณ์ภายนอกมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้อง concern มากขนาดนั้นอ่ะเราอาจจะ concern เป็น part หนึ่งของชีวิตอะไม่แปลกแต่ผมรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วอะ มันก็ต้องดีจากข้างในอยู่ดีถ้าข้างนอกคุณดูดีแต่ข้างในคุณแบบไม่ดีมันก็เปลือกอย่างเดียวแต่ถามว่ามันมันเป็น part ที่คนหันมาดูแลตัวเองมากขึ้นไหมผมว่าที่จริงคนเขาอาจจะดูแลอยู่แล้วก็ได้มั้งแต่แค่แบบตอนนี้พออะไรมัน open มากขึ้นพออะไรเราเห็นเราเข้าถึงอะไรได้มากขึ้นมันเลยเห็นว่าคนส่วนใหญ่เขาเริ่มแบบเริ่ม open กับสิ่งสิ่งนี้เริ่มแบบหันมาดูแลตัวเองกันมากขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเราออกกำลังกายเราอยากได้หุ่นที่ดีเราอยากดูดี เราแต่งหน้าเราก็อยากดูดีใช่ไหมแล้วผมรู้สึกว่าพอสังคมมันเริ่มเปิดมากขึ้นมันเริ่มมีโซเชียลที่เราเข้าถึงอะไรได้มากขึ้นเริ่มเห็นแฟชั่นมากขึ้นโลกเราเริ่มเปิดทางด้านเพศมากขึ้นเริ่มเปิดทางด้านแฟชั่นมากขึ้นผมว่าผู้ชายมันหลายๆคนมันค่อนข้างแบบเออรู้สึก open กับสิ่งสิ่งนี้มากขึ้นไม่ใช่แค่ผู้ชายผู้หญิงเขาเริ่ม open สิ่งนี้ว่าเออผู้ชายการแต่งตัวเยอะมันไม่ได้จำเป็นว่าเขาต้องเป็นหรือถึงแม้ว่าเขาจะเป็นจริงๆมันก็ไม่ได้ผิดที่เขาจะเป็นเพราะว่าการที่เขาเป็นเพศที่สามแล้วคุณค่าความเป็นมนุษย์ของเขาลดลงหรอมันไม่เกี่ยวเลยคุณค่าความเป็นมนุษย์ของคนคนหนึ่งมันไม่ได้จัดอยู่ที่เพศว่าเขาจะเป็นผู้ชายเขาจะเป็นเพศที่สามจะเป็นตุ๊ดเป็นเกย์เป็นดี้เป็นทอมเป็นอะไรก็ตาม แอล จี บี ที คุณค่าความเป็นมนุษย์เขาเท่าเดิมเขาเป็นมนุษย์เหมือนกับเราเขาแค่มีรสนิยมเขาแค่มีความชอบอีกแบบหนึ่งของเขา จุดเริ่มต้นผมจำได้เลยจุดเริ่มต้นมันคือมันต้องมีงานแต่งหน้าเนี่ยแหละแล้วก็คือมีคนแต่งให้มันเป็น bronzer อันหนึ่งที่แบบหอมมากเราตอนแรกทาเรารู้สึกเฮ้ยทำไมมันหอมจังเลยแล้วพอเราดมว่า มันเป็น makeup ที่กลิ่นหอมมากแล้วมันทำให้เราแบบเริ่มแบบ start use แบบใช้แบรนด์นั้นเลยนะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบแบรนด์นี้จังเลยมันหอมแล้วมันก็เริ่มเลยเถิดมาเริ่มจากครีมปุ๊บเริ่มกลายเป็น makeup มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าเกี่ยวนะเพราะว่าพอเราอยู่ในวงการปุ๊บมันมันมีโอกาสให้เราได้แต่งตัวมากขึ้นเนาะคือทุกคนแบบผู้ชายเวลาไปงานเขาก็แต่งหน้ากันถ่ายนิตยสารเขาก็แต่งหน้าทำไมการแต่งหน้าถึงเป็นเรื่องแปลกงั้นการถ่ายนิตยสารก็คือเป็นเรื่องแปลกหรือเปล่าใช่ไหม มันไม่แปลกผมก็เลยรู้สึกว่า มันไม่แปลกอะแล้วพอเราอยู่ในวงการไปเรื่อยๆมันก็ต้องแต่งตัวเยอะใช่ไหมล่ะแบบเวลาถ่ายนิตยสารอะไรอย่างเงี้ยเราจะมาเสื้อยืดกางเกงขาสั้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้มันก็ไม่ใช่ <laughs> มันก็ต้องแบบอ่ะเขาก็มีแฟชั่นของเขาซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราค่อนข้างคุ้นชินกับสิ่งสิ่งนี้ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้แต่งตัวเก่งก็ตาม <laughs> แต่เรารู้สึกว่าเราแต่งแล้วมัน มันก็สนุกดีมันลองหยิบลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆมันคงไม่มีใครทำถูกแบบทุกย่างก้าวของชีวิต เราก็ไม่ <laughs> เราก็ไม่กล้าพูดเยอะเนาะเรื่องเนี้ยแต่ผมรู้สึกว่าแบบ คือเราต้องเข้าใจสื่อก่อนว่าสื่อหรือช่องทางที่คนเสพมันเป็นไงในเมื่อแบบในเมื่อของผมทำเป็นซีรีส์คนที่จะดูเขาเลือกมาแล้วแหละดูในมือถือเนาะเราออนไลน์ทีวีเป็นไลน์ออริเป็น LINETV original เราก็ต้องดูใน LINETV ซึ่งคนเขาเลือกแล้วว่าเขาจะดู แต่ว่าในเมื่อเป็นละครช่องแน่นอนว่า target group เราต่างกันพื้นฐานคนที่ดูของเขา โดยลักษณะไลฟ์สไตล์เขาเป็นยังไงเขาอาจจะต้องเล่นให้ชัดขึ้นให้คน get เลยว่ามันมันอาจจะเป็นทั้งวิธีการเล่นทางลักษณะภายนอกด้วยว่าให้รู้ว่าอ๋อเขาเป็นแบบคนที่ปลอมตัวมาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ ซึ่ง การเล่นแบบการเล่นแบบตัวของผมเนี่ยการเล่นแบบเลิฟในเรื่องในในเรื่อง GreatMenAcademy เนี่ยถ้าเอาไปอยู่ในละครช่องคนเขาก็อาจจะไม่ get ก็ได้ว่าแบบอ้าวนี่เป็นผู้หญิงเหรอเพราะว่ามันจะต้องแบบมันต้องอาศัยการ concentrate มันต้องอาศัยการสังเกตเหมือนกันว่ามันมันจะมีลักษณะท่าทางที่อันเนี้ยคือ character original จากตัวผู้หญิงคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยฮะมันเป็นเรื่องที่ต้องติดตามมาเรื่อยๆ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 อะไรอย่างเงี้ยครับผม มองในฐานะนักแสดงมันเป็นหนึ่งจุดที่มันเป็นบทที่พลิก character เหมือนกันนะบทที่ท้าทายเหมือนกันว่า เราจะเล่นเป็นผู้หญิงได้ไหมอย่างที่บอกไปว่าผมจะทำยังไงให้ character การเล่นเป็นผู้หญิงเนี่ยมันไม่ใช่แบบมันไม่ได้ออกมาเป็น ตุ๊ดคือผมไม่ได้ว่าตุ๊ดนะผมหมายถึงแบบ คือส่วนใหญ่เวลาเล่นเป็นผู้ชายเวลาคิดว่าต้องเล่นเป็นผู้หญิงอะส่วนใหญ่เขาจะใส่จริตไปเยอะๆซึ่งคนที่เป็นผู้หญิงจริงเขาไม่ได้แบบเฮ้ยแกอย่างงี้เปล่าวะคนที่เป็นผู้หญิงเขาแบบเฮ้ยแกอะไรอย่างงี้ปกติก็ได้มันไม่จำเป็นต้องแบบนี่ฉันอย่างงู้นอย่างงี้มันไม่เกี่ยวใช่ไหมเราจะทำยังไงให้เราเชื่อว่าเราเป็นผู้หญิงจริงๆจะทำไงให้การแสดงออกมาภายนอกมันเป็นผู้หญิงจริงความคิดเขาเป็นแบบผู้หญิงจริงๆ